มิดจีรี มิดจีรี ปากดีแค่วันเดียว หายไปอีกแล้ว แน่จริงมึงขึ้นอีกสิ อีดำ แน่จริงมึงขึ้นสิ ฮะ เมื่อวานเห็นปากดี วันนี้ปากจ่อยเลยเป็นไง นี่ใส่ตลอดทอง อีเฮ้ย ไม่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันหาว่าเอาทองไปไหนอีก กูก็เหนื่อยใจ ไอ้ อย่าหายสิ แน่จริงขึ้นไลฟ์สิดำ ไปให้สุดดิ อย่าไปหยุดทำไม จริงว่าดำเอ้ย ไปให้สุด อย่าหยุด ไปให้สุดและอย่าหยุด เข้าใจปะ เออ ฝากไว้คิดนะครับ ฝากไว้คิดนะ พิจารณาด้วยนะครับ ตอนนี้ครับสิครับ ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ เป็นเพียงอาจารย์นิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ ล่าสุดเลยสิครับนะ เกิบกลับมาแล้วครับ เกิบกลับมาแล้ว อีดำมีแรงขึ้นเยอะครับนะ มีแรงขึ้นเยอะ เมื่อวานก็เลยออกมาเปิดประเด็น เมื่อวานก็เลยออกมาเปิดประเด็น ใช่ปะ เออ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิบตามนะ วันนี้ก็เกิบไม่ตามครับ เกิบไม่เล่นประเด็น แต่อียาเล่นคนเดียว เรื่องทอง เรื่องอะไรค้าขาย เล่นอยู่คนเดียวนะครับ เพราะอะไร เพราะเกิบไม่เล่นนะ เพราะอะไรอ่ะ เกิบรู้ตัวว่าถ้าเกิบเล่น เกิบต้องเจออะไรอีกนะฮะ เออ นะครับ เกิบมันรู้ตัวไงนะครับ อีดำพยายาม อีดำนะครับ พยายามเปิดประเด็นเพื่อให้สมุนตามนะ ให้สมุนตามนะครับ เพื่ออะไรสิครับ เพื่อให้ผมถูกด่านะ วันนี้มียาในช่องเดียวไม่คณามือเลย โอ้ ยาเอ้ย กูแล้วเหนื่อยใจมึงจริงๆ มึงตามลูกมึงหน่อยนี่ ลูกมึงเงียบไปแล้ว ลูกมึงปากหมา ไม่ออกมาปากหมาเมื่อคืนวะ ฮะ เก่ง เก่งให้สุดสิ เก่งก็เก่งให้สุด ได้ข่าวว่านัดพบกับไอ้โล้นครับ อีดำนะครับ สายรายงานมาว่า มีการนัดพบกันครับ มีการนัดพบหารือกันครับ พี่ทนวย หนูทำยังไงอะ หนูทำไงกับไอ้ขาหมูดี ไอ้แคะดี ไอ้โข่งดี ไอ้สองตัวนี้มันกัดหนูไม่ปล่อยเลย ก็มึงทำตัวแบบนี้กูจะกัดปล่อยได้ไง ก็ดูปากมึงดิ ออกมาท้าทายระบบ พี่ทนวย จะทำไงจัดการไอ้พวกนี้ได้ ทนวยตอบว่า โอ้ พี่ยังจัดการไม่ได้เลย พี่ยังโดนมันเลย พี่ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ พี่ยังโดนเลยตอนนี้ พี่ยังโดนไอ้ขาหมูเล่นเลย พี่จัดการอะไรไม่ได้หรอกเนาะ นะพี่ก็ถูกฟ้องพี่เร็วๆนี้พี่ก็ถูกฟ้อง แล้วพี่จัดการยังไงล่ะนะน้องดำคนสวยนะครับนะน้องดำคนสวยอยากให้พี่จัดการยังไงครับ บอกพี่หน่อยดิครับ นะเพราะพี่ก็อยากจัดการมันอยู่เหมือนกันครับนะแต่ก็จัดการมันไม่ได้ครับ แถมโดนจัดการด้วยครับ น้องดำนะพี่ทำยังไงครับ วันนี้มีการนัดพบกันกับเกิบคงคิดถึงกันมากเนาะ คงจะคิดถึงกันมาก คงจะห่างหายไปนานนะครับ ติดใจเกิบ ดำติดใจเกิบ นะ ติดใจหัวโล้น ติดใจนึกว่าพระอีดำนึกว่าพระ นัดเจอกันแล้วครับนะ นัดเจอกันแล้วคิดถึงคิดถึงนะโอ้ดำคิดถึงพี่เกิบจังเลยพี่เกิบหายไปหลายวัน ดำกินข้าวไม่ได้ดำนอนป่วยนอนโทรมเลยมันโจมตีทุกวันเลยพี่เกิบพี่ธนวยเกิบกลับมาก็ดีแล้วเนาะ พี่เกิบมาฉีดยาให้ผมหน่อย พี่เกิบ พี่เกิบ พี่เกิบกลับมาก็ดีแล้วเนี่ยพี่เกิบมาฉีดยาให้ผมหน่อยให้หนูหน่อยให้ดำหน่อยหนูไม่ไหวแล้วมันเล่นหนูทุกวันเลยเนี่ยพี่เกิบเจ้าที่จะลงอีกแล้วพี่เกิบเอาไงดีเราจะวางแผนยังไงดีพี่เกิบ หนูโอนตังมาพี่ 20,000นะพี่ขอค่าปรึกษา ยังไงก็เดี๋ยวค่อยคิดกันนะโอนตังมาให้พี่ก่อน นะโอเคพี่เกิบเดี๋ยวหนูโอนไปให้นะครับพี่เกิบพี่เกิบเอาเลขบัญชีเดิมไหม ครับเลขบัญชีเดิมครับพอดีคืนนี้ผมจะไปตีหม้อนะ ยังไงรีบโอนตังมานะที่ปรึกษา นะได้ครับพี่เกิบเดี๋ยวหนูโอนไปให้นะคะพี่เกิบอย่าทิ้งหนูนะพี่เกิบต้องกอดกอดกอดกันหนูนะพี่เกิบอย่าทิ้งหนูไปไหนนะคะหนูเครียดมากเลยพี่เกิบหนูจะทำยังไงดีแล้วพี่เกิบในนิทานเรื่องนี้นิทานนะครับพี่เกิบเนี่ยเป็นตัวละครในนิทานนะครับ พี่เกิบหนูต้องทำตัวยังไงนะพี่เกิบ หนูไม่เข้าใจเลยพี่เกิบ ชีวิตหนูต้องเจออะไรมากมายเลยทุกวันนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับป่วยเพิ่งหายมา เมื่อคืนหนูด่ามันพี่เกิบ ยังไงฝากพี่เกิบด้วยนะเรื่องทองปลอม อียานก็บอกว่าทองปลอม กูต้องเอาใบเซอร์มาโชว์พวกมึงไหมเนี่ย เอาใบเสร็จร้านทองมาโชว์พวกมึงไหม กูแล้วเหนื่อยใจกับพวกมึงจริงๆเลย นะครับทองก็หาว่าทองปลอมไอ้สิผมเหนื่อยใจ นะทุกท่านลองคิดดูนะระบบผมขับแอลพาดนะผมขับแอลพาดผมต้องใส่ของพวกนี้เหรอ จริงปะ ผมจะใส่ของปลอมปะ เพื่อ เพื่อ นะ โอ้ยของปลอมของปลอมครับอันที่พวกมึงสบายใจ ทองปลอมก็มา โกงแชร์ก็มากูเหนื่อยใจพวกมึงจริงๆชีวิต นะ เออ นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากพี่เกิบด้วย ตอนนี้ขาหมูมันเล่นหนูเละเลย เออ พี่เกิบกลับมาก็ดีแล้วหนูอยากจะซีพี่เกิบเหลือเกิน หนูอยากจะซีพี่เกิบเหลือเกิน นะ เออพี่เกิบยังไงก็ยังไงจะทิ้งหนูนะพี่เกิบนะ ผมกลับมาแล้ว <laughs> พร้อมโอนนะพี่เกิบยังไงก็พี่เกิบอย่าทิ้งหนูนะ <laughs> นะ เออเร็วๆนี้พี่เกิบอย่าลืมไปนะละเมิดศาลละเมิดศาลพี่เกิบอย่าลืมไปนะ นัดเอาเอกสารไปให้เกิบแล้วครับ ดิ้นครับ ดิ้น ดิ้นทำไมล่ะลูก หนูไม่ต้องดิ้นสิ จริงปะ
เอาตรงไปเล่น
จริงปะ
ตรงเอาตรงไปเล่นเหรอ
แล้วผมเห็นแล้วผมฮานะสิครับ เห็นแล้วผมฮามากเลย ผมไม่เคยเจอ ผมไม่เคยเจอ ผู้หญิงที่แม่งสตอแบบขนาดนี้มาก่อนเลย ผู้หญิงคนนี้สตอมากเลยครับอีดำเนี่ยนะครับ ผมบอกให้นะ เดี๋ยวนี้มึงเจออีก ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะจ๊ะ เร็วๆนี้ไม่ต้องกลัว นะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบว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 ิบนะ วอวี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 วอไปจอดหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับนะ วอวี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 วอไปจอดหน้าบ้านนะครับนะ หยุดนะ นี่เจ้าที่ป่าไม้ ข้าพเจ้าได้ล้อมหมดแล้วโปรดอยู่ในความสงบ ออกมามอบตัวเสียดีๆนะ อย่าคิดต่อสู้นะครับ คุณดำตอนนี้เจ้าที่ป่าไม้ล้อมหมดแล้ว นะครับ โปรดอยู่ในความสงบนะครับ โปรดอยู่ในความสงบนะครับ ตอนนี้เจ้าที่นะครับ ได้ล้อมหมดแล้ว ขอให้คุณนะครับ ขอให้คุณนะครับนะ จงอยู่ในความสงบ อย่าทิ้ง อย่าหนีไปไหน นะหมอบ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 นะหมอบหมอบหมอบ หมอบเลยหมอบเลย นะโอเค <laughs> นิทานนิทาน